มาเที่ยวตราดกับมิลานกันนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านติมไข่แข็งค่ะ เข้าไปชิมกันได้เลยค่ะ อร่อยมากฟินสุดๆค่ะ มาจังหวัดตราดอย่าลืมมาเช็คอิน ไอติมไข่แข็งนะคะ สามารถปักหมุดได้เลยนะคะ ร้านชื่อติมไข่แข็งค่ะอ่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ริมเขื่อนชลประทานจังหวัดตราดค่ะ มิลานนะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปทานขนมไทยอร่อยๆกันค่ะ ตามไปเลยค่ะ พอมาถึงนะคะก็จะเห็นป้ายนี้เลยค่ะ ขนมไทยป้าหนอมค่ะ นอกจากขนมไทยนะคะ ก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวก้างนะคะ ซึ่งเป็นของดีนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองชิมกันมากเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก้างที่นี่นะคะ ของก็จะสดแล้วก็ใหม่ค่ะ ขนมดังๆของที่นี่จะมีเป็นขนมบัดดุกจะมีน้ำเชื่อมกะทิถั่วลาจะเป็นขนมท้องถิ่นของที่ตราด
เมนูที่ห้ามพลาดเลยนะคะ คือบันดุกค่ะ เป็นขนมหวานที่หวานกำลังพอดีมากๆเลยค่ะนี่นะคะ
แล้วก็มีขนมฟักค่ะ ขนมฟักเนี่ยจะเป็นขนมห้องเครื่องตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเลย ร้านขนมไทยป้าหนอมนะคะ ไม่ได้มีแค่ขนมไทยค่ะ มีทั้งอาหารคาวหวานเลยค่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวนะคะมาที่จังหวัดตราดแนะนำเลยค่ะ อาหารทะเลค่ะ เพราะว่าเป็นต้นทางของเรือประมงค่ะ